สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่อง เพนด้า ป๋าปั่นนะครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Wild Bounty Showdown นะครับผมจากค่าย PG Slot นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูนะครับว่าการซื้อฟีเจอร์ของเกมเกมนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผม สำหรับเกมเกมนี้เนี่ยคือผมแนะนำนะครับผมตัวคูณมันเยอะนะครับผมตัวคูณมันโหดนะครับ คูณสูงสุด 1024 นะครับผม ก็คือเทคนิคของผมก็คือผมจะหมุน bet 1 บาทเนี่ย ไป 10 หมุนก่อนนะครับผม เปิด auto 10 ทีนะครับผมแล้วก็มาซื้อฟีเจอร์กันดูนะครับว่าการซื้อฟีเจอร์ของเกมเกมนี้เนี่ยมันจะโหดแค่ไหนไหมครับผม ตัวคูณมันโหดนะเกมนี้คูณสูงสุด 1024 นะครับผมตาม bet เลยนะมันก็คูณทบๆไปเรื่อยๆนะครับผม จังหวะนี้มันนอนก้อนโตนะครับผม กับ bet 1 บาทนะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับผมจังหวะนี้สวยนะครับผม เราได้มา28 บาทนะครับผม กับการไหลนอกนะครับผมสวยๆนะครับผมเกมนี้นะครับผมแนะนำนะครับ ตามกันเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันนะครับผมว่าจะเล่นเว็บไหนเว็บนู้นเว็บนี้เว็บนั่นนะครับผม ผมก็ไม่ว่านะครับผมแต่ถ้าผมให้ผมแนะนำเนี่ย ผมแนะนำเว็บนี้เลยครับผม Euro168 นะครับผมเว็บนี้นะครับผม ที่ผมเล่นอยู่นะ คูณ4คูณ8นะครับผม มันก็เข้าโหดนะครับผมเข้าโหดจริงๆนะ เพราะตัวคูณมันโหดนะครับผม กับเกมเกมนี้นะครับผม Wild Bounty Showdown นะครับผม พอเราจบ bet 1 บาทแล้วเนี่ยกับการไหลนอกนะครับผมผมก็จะมาซื้อฟีเจอร์ครับผม ค่าใช้จ่ายทั้งหมด75 บาทนะครับผมวันนี้ผมเอาทุนมาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ มันไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้น bet อื่นกันนะครับผม เรามาดูกันนะครับ หมุนฟรี10 ทีมาเริ่มกัน เวลาหมุนฟรี10 ทีเนี่ยการซื้อฟีเจอร์เนี่ยมันจะคูณ8เริ่มต้นนะครับผมไม่ใช่เหมือนการไหลนอกนะครับที่จะมาคูณ1ก่อนนะ มันโหดมากนะครับผม คูณ8มาแล้วไวเข้ามาสวยครับคูณ16เข้าไปแล้วนะครับคูณ32เข้ามาอีกแล้วครับผมคูณ64เข้ามาอีกแล้วครับผม คูณ128นะครับผม จะเข้าไหม เมื่อกี้ไม่ทันได้ดูนะครับผม เมื่อกี้ผมไม่ทันนะ นึกว่าจะเข้าสวยๆหน่อยนะครับผม ได้มาเท่าไหร่ครับผมเงินรางวัล9 ที่เท่าไหร่มาลุ้นกันนะครับผม อยู่ที่256 บาทนะครับผม กับทุน 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผม มายังหมุนอยู่นะครับผมเรายังไม่จบเบ็ดนะครับผมกับการ ไหลในนะครับผมหรือว่าการซื้อฟีเจอร์นะครับ เรายังเหลืออีก5หมุนนะครับผมหมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปจนกว่าจะเข้านะครับผมวายเข้ามาอย่างนี้สวยครับ มันคาอยู่อย่างนี้คือโอกาสที่จะได้ต่อเนี่ยก็มีอีกนะครับผม จังหวะที่คอมโบหนักๆอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันหนักจริงๆนะครับผม สำหรับใครที่ตามเข้าไปเล่นเนี่ยคือก็จะรู้นะครับว่า มันมีเกมเดียวนะครับผมในค่าย PG นะครับผมที่แบบมีตัวคูณเยอะอย่างเงี้ยนะครับเกมเดียวเท่านั้นนะครับ32คูณ32เท่าไหร่เงินรางวัลก้อนโตเข้ามาอีกแล้วนะครับผม24 บาทนะครับผมก็ถือว่าการไหลในกับเบ็ด1 บาทเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เราเสียไปเมื่อกี้75 บาทเนี่ยผมว่าผม ถือว่า มันคุ้มนะครับผมมันคุ้มนะครับ โอกาสเข้าเนี่ยคือมีค่อนข้างสูงมากเลยนะครับผม เห็นปะ มันเข้าแบบจุกๆไปเลยนะครับผมจุกจริงๆนะครับผมคิดสภาพดูนะแล้วกันนะครับว่าถ้าเล่นเบ็ด10 บาท20 บาทเงี้ยแล้วมันเข้าอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วมันเยอะแล้วมันจะเป็นเงินเท่าไหร่แล้วมีหลักร้อยแน่นอนนะครับผมเผลอๆเป็นหลักพันนะครับผม เล่นเบ็ด10 บาท20 บาทนะครับผม อันนี้ผมได้ลองเล่น เบ็ดน้อยๆดูก่อนนะครับ เงินรางวัลเข้าสวยนะครับผม เนี่ยเห็นปะเบ็ด1 บาทตัวคูณมันเยอะนะครับผม ยอดเงินมันก็สูงตามนะครับผมแบบเกมนี้กับการซื้อฟีเจอร์นะผมถือว่าผมคุ้มอยู่นะครับผมเอาเงินทุนมาแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะตอนนี้ผมได้มา300 กว่าบาทแล้วนะครับผม แล้วผมก็จะมาเปลี่ยนเบ็ดนะครับผมเมื่อกี้เราหมุนไปแล้วนะ เราก็จะมาเล่นเบ็ด3 บาทก่อน step เดิมครับผม เปิด auto หมุนล้างหน้าเกลือไป10 ทีครับผม ไอ้ที่หมุนล้างหน้าเกลือเนี่ยคือผมต้องการ scatter นะครับผม scatter ให้มันคาหน้าจอนะครับผม คาหน้าจอไว้สัก2 ตัวสมมติ3 ตัวเนี่ย โอกาสหมุนฟรี12 ครั้งเนี่ยมันก็จะมีสูงนะครับผม ถ้ามันไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับผมใจเย็นๆนะครับผม กับการเล่นเกมนี้นะคุณอย่าเพิ่งไปหัวร้อนกับมันนะครับผมหัวร้อนเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้นนะครับผม เจ๊งกันมาหลายรายแล้วนะครับ ผมก็หนึ่งในนั้นนะ เงินรางวัลซูเปอร์เข้ามาแล้วนะครับผมจังหวะนี้สวยครับสวยจริงๆแหม ได้มา400กว่าบาทนะครับผม กับเป็ด3บาทเท่านั้นนะครับผมจังหวะแตกให้ก็แตกให้นะครับ ยังไงคูณ2เข้าไปแล้ว วายคามาอย่างนี้สวยครับผมแหมคูณ8ไปอีกคูณ16ไปอีกเห็นตัวคูณไหมครับผมตัวคูณมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามันเข้าให้นี่คือ combo หนักมากเลยนะครับผม combo โหดนะครับผมกับเกมนี้นะครับ Wild Bounty Showdown มาจากค่าย PG สล็อตนะครับผม ได้เงินรางวัลมาครับผม super mega ก็เข้านะครับ จังหวะสวยๆนะครับผมส่วนใครที่ สนใจนะครับผมตามเข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมเล่นเว็บไหน ผมไม่ว่านะ คือใคร มีความคิดเห็นดีๆนะครับผมมาคอมเมนต์ผมได้นะครับผมว่าต้องหมุนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมรับฟังนะครับผมรับฟังเหตุผลผมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ มาเรามาลุ้นกันอีกครับ กับการไหลนอกนะครับผมนี่ผมยังไม่จบนะ ผมยังรอไหลในอีกนะครับผม <coughs> เข้าไหมจังหวะนี้เหลือสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว ไหวเข้ามา scatter เข้ามาอย่างนี้นะครับ แต่มันก็ยังคาหน้าจออยู่ตัวหนึ่งนะครับผม แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะล่วงให้อีกไหมนะครับผม scatter นะครับ scatter มันคาหน้าจออยู่เงี้ยอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ปกติแล้วเนี่ยคือผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้ามันคาหน้าจอมาอย่างเงี้ย scatter นะครับผมเฉพาะ scatter นะ scatter มันคาหน้าจออย่างเงี้ย สัก2ตัวหรือ3ตัวเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับผม bet นั้นเนี่ยให้ซื้อ feature ไปเลยนะครับผมเพราะว่าช่องสุดท้ายเนี่ยมันจะเข้าให้นะครับผม เข้าไม่เข้ามันคือแบบเปอร์เซ็นต์การไหลเงี้ยคือมันจะตกมานะครับผมมันจะได้หมุนฟรีเพิ่มนะครับ มันได้อยู่แล้วแหละ3ตัวเห็นนะครับผมแต่ไอช่องนี้กับช่องนี้นะครับต้องลุ้นนะครับผมว่ามันจะเข้าให้ไหมแต่มันไม่เข้าไม่เป็นไรครับผม เราก็ได้ฟรี10หมุนนะครับผมเริ่มหมุนกันเลย มา bet 3 บาทเท่านั้นนะครับกับการไหลใน ดูจังหวะของเขาแตกเนี่ย มันแตกแล้วคูณโหดนะครับผมคูณโหดมากนะครับเกมเดียวนะครับในค่าย PG นะครับ ที่แบบโหดมากนะตัวคูณแบบสูงสุดเลยนะ แต่ผมเล่นก็ไม่เข้าสักทีนะครับผม ถ้าผมเล่นเข้าคูณ 1024เนี่ยคือสุดๆจริงๆนะครับ32คูณ64เต็มที่นะครับผมคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือสูงสุดของผมที่เลยผมเล่นเนี่ย128นะครับผมผมไม่เคยคูณสูงสุดแบบ200อัพเลยนะ ได้เงินรางวัลเมกา ได้เงินรางวัลซุปเปอร์นะได้มา600กว่าบาทนะครับผมกับ bet 3 บาทจังหวะนี้นะครับ มันสวยเข้าสวยก็เข้าสวยจริงๆนะครับผม เข้ามามันก็ต้องคูณนะครับผมคูณเยอะนะครับผม เหลืออีก1หมุน มันจะจบอยู่แล้วนะครับผม เรามาจบแค่นี้กันนะครับผมเงินรางวัลเท่าไหร่ เราได้เงินรางวัลมา710 บาทนะครับผมกับ bet 3 บาท กับการซื้อฟีเจอร์ไหลในนะครับผมส่วนใครสนใจเนี่ย ไปทดลองไปตามเล่นเงินได้นะครับผมไม่ว่าเว็บไหนผมไม่ว่ากันนะว่าเล่นเว็บนู้นเล่นเว็บนี้ ผมไม่ว่านะผมเล่นเว็บไหนก็ได้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเล่นเว็บนี้ครับผมเว็บ Euro168 เท่านั้นนะครับ เว็บนี้นะ สำหรับวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม มาสำหรับวันนี้นะครับ ผมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ